สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าพามาพับเหรียญโปรยทาน เป็นรูปกุหลาบตูมแบบนี้นะคะ อันนี้ป้าใช้ของ ที ดับเบิลยู เบอร์สองนะคะ อันนี้ตาละครัง อุปกรณ์ก็มีกรรไกรนะคะ ริบบิ้นเบอร์สอง ความยาวที่ อันนี้ป้าตัดมาที่เจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะ สี่เส้นนะ พับริบบิ้นอย่างนี้นะคะ ให้ปลายด้านหนึ่งยาวกว่า ประมาณนิ้วหนึ่งก็ได้ แล้วก็พับตรงกลางให้เป็นรอย แล้วก็เอาด้านบนขึ้นนะคะ ด้าน ด้านความยาวขึ้นข้างบนค่ะ โอ้ ตายแล้ว นี่ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็พับด้านล่างขึ้นขวา ขวาไปบน ส่วนตัวบนพับเฉียงลงมาซ้ายค่ะ เส้นซ้าย สอดเข้าตรงนี้นะ นี่ สอดล็อกเข้าไปเลยค่ะ เราก็จะแยกให้มันเป็นแปดเส้นนะ ต่อมา หยิบเส้นล่างสุดค่ะ เส้นนี้เนาะ ขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็เส้นต่อมาทับด้านบน อีกเส้นทับ เส้นที่สี่ทับ ให้มันได้สี่เส้นนะ แล้วก็เอาเส้นล่างสุดตัวนี้ วางลงมาช่องนี้เลย แล้วก็เอาเส้นถัดมาค่ะ ขึ้นมาทับอีกทีนึง แล้วก็เอาเส้นล่างสุดลง เส้นต่อไปขึ้นมาทับ ล่างสุดลง เส้นต่อไปขึ้นมาทับ เอาล่างสุดลงนะ เส้นต่อไปขึ้นมา เอาล่างสุดลง จะเหลือสามเส้นนะคะ เหลือสามเส้น เราเส้นล่างสุดเลยนะ สอดเข้าช่องนี้ค่ะ สอดเข้าไปเลย แล้วเส้นที่สองเส้นล่างสุดนะคะ สอดช่องเดียวกัน แต่ไปโผล่อีกช่องหนึ่งนะ เส้นสุดท้าย สอดในช่องเดียวกันนะคะ แต่มาโผล่อีกช่องหนึ่ง เดี๋ยว ทุกรูเราก็จะมีริบบิ้นโผล่อยู่ทุกช่องเลยค่ะ ต่อมาก็พลิกกลับ มาจัด ความเรียบร้อยของริบบิ้นนะคะ ต่อมา เอาเส้นซ้ายสุดด้านบนนะคะ นี่ซ้ายสุด แล้วเราก็นับมา หนึ่ง สอง สาม สามเส้นนะคะ เอาเส้นนี้ พาดลงมาเลย สามช่อง ต่อมาก็เอาเส้นนี้นะคะ เอาลงช่องถัดมาเลย เส้นต่อไป ก็ลงช่องถัดมาค่ะ เส้นต่อมาก็ลงช่องถัดมาเลยนะคะ แล้วก็เส้นนี้ลงช่องนี้ จะเหลือสามเส้นนะคะ เอาเส้นขวาสุด สอดเข้าช่อง เส้นที่สองขวาสุดนะคะ สอดช่องเดียวกันโผล่คนละช่องค่ะ เส้นสุดท้าย สอดเข้าช่องเดียวกันนะ แล้วก็ไปโผล่อีกช่องหนึ่ง อืม พอได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็รวบริบบิ้น แล้วก็พลิกกลับมา อันนี้เราใส่เหรียญทีหลังได้นะ ต่อมาเรามาสอดเก็บริบบิ้นล็อกให้มันแน่นนะคะ สอดตามแนวเข้าไปเลย ลอดสามเส้นค่ะ ลอดสามเส้นนะ หนึ่ง สอง สาม มาโผล่ช่องนี้แล้วก็ดึง สอดตามเส้นเขาเลยค่ะ สอดเก็บทุกเส้นเลยนะคะ นี่ สอดเก็บทุกเส้นเลย ตามแนวเส้นเขาเลยนะ จะได้อย่างนี้นะ แล้วเราก็พลิกกลับมาดึงให้มันแน่นอีกหน่อยนึง พอได้อย่างนี้นะคะ เอาริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น เอาเส้นนี้เนาะ เส้นถัดมานะคะ โค้งแล้วก็สอดตามเส้นตัวนี้ไปเลยนะ เส้นที่สามก็สอดตามเส้น ที่สองเข้ามาเลยนะคะ เส้นต่อมาสอดตามช่องเข้าไปเลยนะคะ ริบบิ้นตัวนี้เป็นอะไรที่ จับยาก แล้วต่อมาก็โค้งตามเพื่อนเลยค่ะ พอสอดเสร็จแล้วก็มาดึงนะคะ ดึงทีละเส้นดึงทีละเส้น พอดึง ได้ที่เราก็มาสอดเก็บข้างล่างนะคะ พอได้อย่างนี้เราก็มาดึงให้มันกระชับอีกทีนะ พอได้อย่างนี้พอเสร็จแล้วตัดออกเลยค่ะริบบิ้นส่วนเกิน เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับใครมือใหม่นะคะ แนะนำให้เป็นริบบิ้น ตาละฆังแบบนี้นะ ถ้าตัวนี้จะพับยากนิดนึงมันจะลื่น ถ้าตัวนี้มันจะพับง่ายกว่าค่ะ ลองทำตามดูนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ